มาอีกช็อตหนึ่ง
อีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตของการตั้งเกมกฎหมายรับแรงกระแทก
อันนี้ชัดมากนะถ้าดูอย่างละเอียดนะ
อันนี้ก็ชัด อันนี้ก็ชัดอันนี้ก็ชัด
ต้องบอกเลยนะในแต่ละจุดแต่ละจุดเหมือนเขารู้แล้วอะข้อกฎหมายจะเล่นเขาตรงไหนเนี่ยเขาใช้เวทีตรงนี้ในการอุดต่างๆ
อันนี้ก็ชัด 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 รอบออกรายการ The Standard รู้นะกลุ่มเป้าหมายคือใคร
ใช่เพราะฉะนั้น
รู้นะโทนทางของรายการ The Standard เป็นอย่างไร
ค่ะ
ดังนั้นเขาเปลี่ยนบทเลย
ค่ะ ตั้งเกมกฎหมายรอเลย
ดังนั้นเปลี่ยนเลย ช็อตที่ไปออกรายการ The Standard บอสพอลออกลูกแข็งแรงเสียงดังฟังชัด
ค่ะ
สีหน้าสีตาภาษากายมันอกมั่นใจ
ไม่มีน้ำตา ไม่มีน้ำตา
นอกจากปลอบประโลม บรรดาผู้เสียหาย อีกช็อตหนึ่งก็คือเซตเกมกฎหมายเพื่อกันตัวเองไว้ทั้งหมดนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากคลิปเนี่ย แกให้สัมภาษณ์ยาวเป็นชั่วโมงเราเลือกเอาบางประเด็นเอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นนี้ก่อน
ใช่ค่ะ อืม
ประเด็นนี้ก่อน ไปฟังกันครับว่าเซตเกมกฎหมายรับแรงกระแทกอย่างไรเชิญครับ
เชิญค่ะ
Distributor เนี่ย
ครับ
ผมให้ Extract ออกมาให้ผมดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อืม
มีทั้งหมด 285,000 คน
ครับ
แต่บางคนที่เขารู้สึกว่าเขาเหมาะกับกลางๆเขาก็ เป็นซุปอย่างเงี้ยครับก็จะมีอยู่
อืม
40,000 กว่าคน
ผมถ่ายไว้เผื่อขึ้นจอนะ
ได้ครับเนี่ยครับ
โอเค
ครับ ส่วนถ้าเป็น
เดี๋ยวดูมือถือผมนะคุณผู้ชมนะผมเอาขึ้นไม่ทันนะdistributor
ครับ
คือ 2,500 ถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่ในระบบเนี่ย 285,833 คน
ใช่ครับซึ่งเขาก็ happy กับการเนี่ยครับซื้อกินซื้อใช้ของเขาแค่นี้ก็เป็นคนกลุ่มใหญ่สุดของเราครับ
ส่วน2คือ supervisor คือ 25,000
ถือว่ากลาง
กลางๆมีอยู่ทั้งหมด 43,976 คน
ๆครับ
แล้วก็ mini DL คืออะไรฮะ
mini dealer ครับ
mini dealer ต้องจ่ายเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 50,000 ครับ
ดูตามหน้าจอนะฮะ mini dealer 6,476 นะฮะแล้วก็ dealer คือ 250,000 มี 31,972 คน รวมแล้วประมาณ 368,000 กว่าคนคุณพอกำลังจะบอกว่าอะไรฮะตรงนี้
ก็จะบอกให้เห็นว่า คนที่เขาเลือกที่จะอยู่ที่ สิ่งที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับเขาเนี่ย มันจะเป็นเล็กที่สุดเยอะที่สุดครับไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดเยอะสุดไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันมีคนที่เป็นผู้เสียหายที่เขากระโดดไปเนี่ยไปลงทุน 250,000 ไปกู้มาไปเอานั่นจำนองเอาที่จำนำอย่างเงี้ย
พอกระโดดไป ครับมัน ครับก็ต้องช่วยแล้วครับ ครับพอได้รับทราบแล้วครับ
โอเค
ด้วยความเคารพนะครับที่จริงถ้าฟังคลิปต่อนะ บอสพอลพูดในรายการ The Standard ว่าเนื่องจากสมาชิกในเครือข่ายมีตั้ง 3-4 แสนราย
เยอะ
แม่ทีมก็เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ด้วยความเยอะแยะไปหมด
อืม
จึงดูแลไม่ทั่วถึง
ยอมรับดูแลไม่ทั่วถึง
เพราะดูแลไม่ทั่วถึงจึงไม่รู้ว่าแม่ทีมคนไหนไปทำอะไรไว้ถูกต้องหรือไม่
อ้าวโยนแม่ทีมเลยเหรอ
อย่างไรก็แล้วแต่
อืม
บอสพอลก็ต้องรับผิดชอบ The Icon Group ก็ต้องรับผิดชอบ
ปฏิเสธไม่ได้
สุดยอดไหม
สุดยอดมากช็อตนี้ถือว่าเป็นการแก้เกมกฎหมาย
ฟังผ่านๆอาจจะไม่ได้สะดุดนะแต่ผมฟังรอบแรกผมสะดุดทันที
คึกเลยอ่ะ
นี่คือการเซตเกมกฎหมาย รับแรงกระแทก โยนใส่แม่ทีม ก็ไม่รู้นี่
แม่ทีมคนไหนก็ไม่รู้
ต้อง 3-4 แสนราย
อืม
แม่ทีมก็ต้องเยอะแยะ
อืม
แม่ทีมแต่ละคนไปทำอะไรไว้ถูกต้องหรือไม่ผมไม่รู้ดูแลไม่ทั่วถึงยอมรับที่จริงถ้าฟังต่อไปอีกนิดหนึ่งนะ
อืม อืม ค่ะ
ก็จะพบว่าบอสพอบอกว่า ต่อไปนี้ผมจะไม่รับเพิ่มละ
อืม
ผมไม่รับสมาชิกเพิ่มละผมไม่ขยายเครือข่ายละผมเอาเท่านี้ ผมจะเอาเท่านี้ผมจะเอาแค่นี้
อืมจบแล้วเหรอ
จะเข้าไปแก้ปัญหา
เออ
ไม่รับเพิ่ม
ไม่รับเพิ่ม
ไม่รับเพิ่มโอเคเห็นนะ
แต่ไปแก้ปัญหานะ
เห็นนะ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 
เออ
โยนใส่ลูกทีมดังนั้น วันแรกที่เกิดเรื่องบรรดาแม่ทีมเขาโพสต์ใน Facebook เขาโพสต์ใน IG เขาโพสต์ใน อะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียว save บอสพอล
อืม
save The Icon
เออ
ผมก็อยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพถึงบรรดาแม่ทีมทั้งหลาย
ค่ะ
ที่กระโดดออกมาตั้งแต่วันแรกเป็นกำแพงล้อมตัวบอสพอล
อืม
ก่อนที่จะ save บอสพอล save ตัวเองก่อนเถอะ
อืม
save ตัวเองก่อนเถอะ
เพราะตอนนี้มาที่แม่ข่ายแล้วล่ะโจทย์ทั้งหมดมาที่แม่ข่ายแล้วปัญหาทั้งหมดมาที่แม่ข่ายแล้วแหละ
save ตัวเองก่อนเถอะ
อืม
ไปดูเครือข่ายของ The Icon Group ชัดๆกันสักนิดไหมครับ
แบ่งเป็น
ทะลุ 3.68 แสน Account ก็คือราย
ใช่สมาชิก
ไปดูกันสักนิดหนึ่ง
368,257 รายตัวเลขเน็ต
ไปดูบรรทัดบนสุดบรรทัดบนสุดก็คือ
กลุ่ม
สมาชิกรายเล็กสุด
ที่เป็นประเภท
สมาชิกรายเล็กสุด
จ่ายน้อยสุดอะเงินลงทุนน้อยสุดอะ
ซึ่งบอสพอลเรียกว่า
Distributor
Distributor จำนวนนี้มีอยู่ทั้งสิ้น
285,833 รายนี่จ่าย
ลงทุนรายละ
2,500 บาท
รวมเป็นเงินลงทุน
เฉพาะก้อนนี้นะ 714,582,500 บาทค่ะ
จำง่ายๆ714 ล้านบาทเศษ
ค่ะ
จำง่ายๆนะ
อืม
ดังนั้น ถ้าเกิดความไม่ถูกต้องดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า ชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อย ตายกันเป็นเบือ เพราะ ฐานพีระมิดของ The Icon
กลุ่มใหญ่
ก็คือ Distributor 285,833 ราย
จ่าย 2,500
2,500
คิดเป็นเงิน714 ล้านเศษอ่ะ
โอเค
อืม
สมาชิกถัดขึ้นไปเรียกว่า supervisor มีจำนวน
43,976 ราย
ลงทุนรายละ
25,000 อันนี้อยากจะรวยอยากจะขยับไงก็ยอมจ่ายจาก 2,500 เป็น 25,000 แต่รู้ไหมพี่ดนัยคำนวณเป็นเงินแล้ว 43,976 รายเนี่ย 1,099 ล้านกับอีก 400,000
โอเค กลุ่มนี้ลงทุนรายละ 25,000 รวมเงินลงทุนของกลุ่มนี้ทั้งสิ้น
ค่ะ
1,000 กับ 99 ล้านบาทเศษโอเค
99 ล้าน ใช่ค่ะเศษ 400,000 นะ
ถัดขึ้นไปเรียกว่า dealer
โอ้โห อันนี้ถ้าได้มาละหวานเลยกลุ่มนี้กลุ่ม 31,972 ราย
ลงทุน
250,000 31,972 รายจ่าย 250,000 รวมเบ็ดเสร็จนะพี่ดนัยไม่น้อยเลยนะ 7,993 ล้านค่ะ
โอเค
7,000 กว่าล้านอ่ะ เกือบ 8,000 อ่ะ
แต่ล่าสุดบอสพอลได้เปิดแคมเปญใหม่
เปิดตลาดใหม่ไง หลังจากตลาดมันเริ่ม drop แล้ว
เปิดตลาดใหม่โฟกัสไปที่กลุ่ม ซึ่งบอสพอลเรียกว่า mini dealer
ค่ะ
เนื่องจากเป็นแคมเปญใหม่จึงได้สมาชิกยังไม่มาก
ค่ะ แต่ยังไม่มากดูเงินเขานะ สมาชิกไม่มาก 6,476 ราย
เงินลงทุน
จ่าย 50,000 ต่อราย
เงินลงทุนรายละ 50,000 รวมทั้งสิ้น
ค่ะ คิดเป็นเงินออกมา 323 ล้านกับอีก 800,000
โอเค รวมทั้ง4กลุ่ม4ระดับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
10,130 ล้านกับอีก 700,000 กว่าค่ะ
กลมๆปักเศษจำง่ายๆก็คือ
หมื่นกว่าล้าน
10,000 ล้าน
ใช่ค่ะ
10,000 ล้าน
ค่ะ
โอ้โห
เยอะไหมล่ะ
เงินในระบบของ The Icon 10,000 ล้าน
ค่ะ
ไปเกี่ยวพันกับชีวิตผู้คน 368,000 คนเศษ
ค่ะ
สุดยอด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 จริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
นี่เขาบอกขายสินค้านะ ขายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็โอเคไม่ทราบสิครับไม่ทราบสิครับโอเคใน The Standard เมื่อคืน
ค่ะ
ความอีกตอนหนึ่งบอสพอลบอกว่าไปฟังกัน
เชิญค่ะ
ตอนนี้คนไม่เชื่อ
ครับ
เขาบอกว่าสินค้าของ The iCon เนี่ยคือคนเพราะต้องไปหาคนมาต่อเพราะของมันขายไม่ได้ของมันขายไม่ออกมันถึงต้องเอาคนมาต่อแล้วเอาของจากเราเนี่ยระบายไปให้คนต่อๆไปไปเรื่อยๆตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้ที่ผู้เสียหายเขาออกมา
แต่นโยบายบริษัทเราขายสินค้าเราไม่ได้ขายค่าสมาชิก
ก็ขายสินค้าแต่ขายยกล็อตขายทีละเยอะๆแล้วทีนี้จะไปขายใครมีแต่คน
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ครับเรา
ซื้ออะซื้อยก
เรา
ข
เป็นล็อตอะค่ะแล้ว
ขายส่งอะครับ
าย
จะ
เรา
ส่ง
กินกันทันเหรอคะคุณทนาย
ขายส่ง
เราขายส่งแล้วมัน
เรา
ค่ะ
คือเราอยากจะให้สมาชิกไม่ใช่สมาชิกสิพูดตัวแทนเนี่ยเอาสินค้าไปขายปลีกให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ปีก
ครับ
นี่
มันขายแก้ไขยังไงได้บ้างอะคะ
นะ โอ้ถ้าแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันเพี้ยนไปไกลมาก
มันเนี่ยมันถึงมี
อ่ะ
ครับ
วันนี้ไงคะ
โอเค
ก็เราได้เห็นแล้วครับว่ามันไปผิดเพี้ยน
ก็คือ
แบบนี้ฮะ
อย่างเปิดมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือยกของไปทั้งล็อตอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าบอสบอกว่า
ก็ถึงจะขายของได้
อันนั้นเป็นการขายส่งอยู่แล้วครับ
มันไปผิดเพี้ยนคำสอนไปผิดเพี้ยนอย่างนี้
ครับ
แล้วในเมื่อเป็นของบริษัท The Icon บอสจะรับผิดชอบยังไงกับคำสอนที่ผิดเพี้ยนแบบนี้
ถ้าคำสอนที่ผิดเพี้ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ว่าถ้าพี่มีปัญหาเยียวยาเนี่ยผมช่วยอยู่แล้วครับแต่มันคนละประเด็นกันนะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องลงมาค้นหาข้อเท็จจริงให้อยู่แล้วฮะผมต้องให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วแต่ทีนี้ต้องเข้าใจผมนะครับผมเองก็เหมือนอยู่ตรงกลางก็ต้องดูทั้งสองฝ่ายว่า ฝ่ายที่กล่าวหาว่าเขาทำผิดเนี่ยเราก็มีหลักฐานแบบนี้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเขาทำแบบนี้ไหมถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าเขาทำนะครับผมก็ ตัดสัญญาตัวแทนจำหน่ายเลย
บอส
ตอนนี้คุณบอกำลังจะโยนให้คนอื่นหมดแล้วว่า
ครับ
แม่ทีมใครไม่รู้แหละมันมีปัญหาที่การสื่อสาร
โอเค โอเคชัดเจนไหมชัดเจนไหม
พูดชัดตอนท้ายดีมาก
ชัดเจนไหม เมื่อคืนในรายการ The Standard บอสพอลเอาทนายไปด้วย
ใช่แล้วทนายจะชิงตอบหลายช็อตนะที่สำคัญสำคัญ
เมื่อสักครู่ได้ยินใช่ไหมครับตอนแรก ทนายของบอสพอลยืนยันว่า The Icon Group เน้นขายสินค้าไม่ได้ขายคนไม่ได้ขายสมาชิก
ค่ะ
โอเค ผู้เสียหายก็ซักไปซักมา บอสพอลก็ ขอตอบบ้างจับความได้ว่า แม่ทีมไปสื่อสารจนผิดเพี้ยนกันไปหมด
เป็นปัญหาส่วนบุคคล
เป็นปัญหาส่วนบุคคลเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลอย่างไรก็แล้วแต่บริษัทจะรับผิดชอบ
เขาเป็นคนกลางเขาจะไปสอบสวนและรับผิดชอบแม่หล่อมาก
แม่ทีมคนไหนไปสื่อสารจนผิดเพี้ยนจากขายสินค้าเป็นการขายคนเป็นการขายสมาชิก
โอ้ทั้งหมดเลยแหละ
เอาเงินมาต่อเงินเอาคนมาต่อคน ผมจะไล่ออกให้หมด
ก็ทั้งหมดเลยอ่ะ มันขายกันแบบนี้อ่ะ
สรุปอีกครั้งที่เราพาดหัวข่าวว่าบอสพอลตั้งเกมกฎหมายโยนใส่แม่ทีมไม่ผิด
ค่ะ
อีกครั้งไปออกโหนกระแส ธงของกลยุทธ์ของบอสพอลก็คือบริหารกระแสบริหารทิศทางอารมณ์ของสังคม อีกหนึ่งรายการ The Standard เริ่ม ตั้งเกมกฎหมาย
ตั้งแท่นข้อกฎหมายเลย
เริ่มตั้งเกมกฎหมายรับแรงกระแทกโยนใส่แม่ทีม
ค่ะ
ดังนั้นผมย้ำอีกครั้งวันแรกๆที่เกิดเรื่องแม่ทีมออกมาติด #save บอสพอลทั้งหลายประธานโทษครับ #save ตัวเองก่อนดีไหม
คือบริษัทจะไปรอดแม่ทีมต้องมาตายก่อนอะเอางี้ดีกว่าถ้าอยากจะ save บริษัทนะ
บอสพอลอย่างไรเขาก็ไปรอด ในแง่ของกฎหมายเนี่ย
ตัวเขา
ในแง่เขาอย่างนี้ในแง่ของกฎหมายเนี่ย กฎหมายสคบไปทำอะไร บอสพอลไม่ได้เพราะบอสพอลเขาบอกว่าเขาขายสินค้าไปที่ตัวแทนแล้วตัวแทนไปขายสินค้าให้กับผู้บริโภค
บอสพอไม่ได้ แต่ตัวแทนไปสต็อกเองอ่ะ
บอสพอลไม่ได้ขาย สินค้าไปที่ผู้บริโภคดังนั้นเกิดอะไรขึ้นกฎหมายสคบไปแตะที่ตัวของบอสพอลไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะกฎหมายสคบเขาคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ไม่ได้คุ้มครองผู้ประกอบการด้วยกัน
อืม
ถ้าค้าขายกันแล้วมีปัญหาเขาไม่ได้คุ้มครองเขาคุ้มครองผู้บริโภค คนซื้อไปบริโภคคนซื้อไปอุปโภค
ค่ะ
เมื่อบอสพอลในไอคอนกรุ๊ปไม่ได้ขายตรงไปที่ผู้บริโภคไม่เกี่ยวกฎหมายสคบไปแตะตัว บอสพอลไม่ได้
ไปจัดการแม่ขาย
เหลืออย่างเดียว กฎหมายแชร์ลูกโซ่
นี่แหละ
คำถามก็คือว่ากฎหมายแชร์ลูกโซ่จะไปแตะที่ตัวบอสพอลได้ไหม
อ่ะ
ประเด็นนี่ก็คือประเด็นและนี่คือที่มาของการตั้งเกมกฎหมาย
ค่ะ
โยนใส่แม่ทีม
ใช่แล้ว เราไม่รู้เรื่องด้วยนะ
โยนใส่แม่ทีม
ถ้าดูหลายช็อตจะเห็นว่าเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้เอาของไปตุนแล้วขายไม่ได้ไม่รู้อะไรเลย
โยนใส่แม่ทีม
ไม่รู้อะไรเลย
โยนใส่แม่ทีม
อืม
โยนใส่แม่ทีม
ค่ะ
ถ้าแม่ทีม ไปสื่อสารจนผิดเพี้ยน
ส่วนบุคคลนะ
ทำให้เข้าใจ ไปว่าเป็นเรื่องของการเน้นขายคนไม่ได้เน้นขายสินค้า
ค่ะ
ถ้าผมตรวจเจอผมปลดออกให้หมด
อืม
ชัดเจนนะ
เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล
โอเคเราเริ่มเห็นแล้ว
บอสกล่าว บอสกล่าวบอสกล่าวบอสพอลกล่าว
เราเริ่มเห็นแล้ว เราเริ่มเห็นแล้วโอเคชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำมันนะครับว่า ถ้าเน้นหาสมาชิก เพื่อเอาเงินสมาชิกใหม่มาแก้ปัญหาชีวิตสมาชิกเก่ามันก็คือแชร์ลูกโซ่ ถูกไหม
ถูกต้อง
แต่คราวนี้แชร์ลูกโซ่ไม่ได้แปลว่า ไม่มีสำนักงาน
ไม่ได้แปลว่าไม่มีสินค้า
และ แชร์ลูกโซ่ไม่ได้แปลว่าไม่มีสินค้า
เดี๋ยวนี้เขามีทั้งนั้นแหละ
แชร์ลูกโซ่ยุคใหม่เขามีทั้งสำนักงานใหญ่โตมโหฬาร
สวยด้วย
มีปฏิบัติการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ขณะเดียวกันเขาก็ สร้างสินค้าขึ้นมา
ใช่
แต่ในทางการตลาดจริงๆในทางธุรกิจจริงๆเป้าของเขาไม่ใช่สินค้า
คน
เป้าของเขาก็คือคนหรือสมาชิกที่ทะลักหลั่งไหลกันเข้ามา อยู่ในเครือข่ายของเขา
ไปดูแผนการขายที่เขาโน้มน้าวจูงใจคนเข้ามาสิบังคับต้องอยู่ในห้องประชุมทั้งวันแปลว่าอะไร
เอาอย่างนี
อืม้
ก็แล้วกัน
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดเยอะนะไม่เอาพอจบ
ไส้ในมันเยอะตำรวจไปจัดการแล้วกัน
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เราจะสืบจากคลิป
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสุดยอดเคล็ดวิชาของบอสพอลนะเขาสงสัยกันว่าไอ้คลิปที่มัน กระจายกันออกมาเยอะแยะนะครับ
ที่ออกมาแต่ละลอกแต่ละละลอกเนี่ยนะคลิปลับเนี่ยนะ
เอากันอย่างนี้ คลิป แอบอัดระหว่างบอสพอลกับใครต่อใคร
คุยกับใครต่อใคร
มันใครเป็นคนอัดและมันหลุดออกมาได้อย่างไรและทำไมหลุดในจังหวะนี้
แล้วหลุดแล้วใครได้ใครเสียดูจากตรงนั้นด้วย
คลิปหลุด บอสพอลสนทนากับใครต่อใคร ที่เลือกหลุดในจังหวะนี้
มันใช่เลยอ่ะ มันใช่จริงๆมันใช่
แน่นอนที่สุดใครแอบอัด คาดเดาได้ ขณะเดียวกัน มาปล่อยในจังหวะนี้ทำไมต้องการอะไรน่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจอยากรู้คำตอบด้วยพี่ดนัยมองยังไง
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าไอ้ คลิปที่มันหลุดออกมานั้น คล้ายกับว่าบอสพอลเป็นเหยื่อ
ค่ะ
มีพวกสวะทั้งหลายเวียนกันเข้ามาตบกระบาลเพื่อที่จะตบทรัพย์ บอสพอลน่าสงสาร
บอสพอล โอ้ค่ะ ดูดีๆดูดีๆ
แต่ไอ้คลิปนี้ที่มันหลุดออกมาเนี่ยอีก ความหมายหนึ่งที่นักเลงเขาถอดรหัสกันนะ
เอาที่นักเลงถอดรหัสดีกว่าอยากรู้ว่าคิดตรงกันไหม
ด้วยความเคารพ นักเลงถอดรหัส ถ้ามีเรื่องไปฟ้อง นักเลงหรือไปตบกระบาลนักเลงอย่ามาฟ้องหมาแก่หรือมาตบกระบาลหมาแก่หมาแก่ไม่เกี่ยว ไปฟังจากนักเลงนักเลงเขาถอดรหัสกันอย่างนี้ไอ้รายการนี้นะ
นักเลง
มันเป็นปฏิบัติการบัฟ กูตายมึงตาย
กูตายมันตายมันนั้นออกมาช่วยด้วยออกมาปกป้องนะ ทำไมปกป้องก็ตายด้วยกันเอาไหม
หรือมองได้ว่าเอาคืนป่ะ
ก็อาจจะมองได้แต่ดูซิใครได้ใครเสีย
ได้ไปเยอะ ไหนว่าจะดูแล ถึงเวลาไม่ดูแลดูแลไม่ได้มันต้องใช้คืน
หรือเรียกเพิ่ม
จะใช้คืนด้วยวิธีการไหนล่ะ
ก็คลิปหลุดไง
โอเคช่วงหน้าเราจะว่ากันด้วยเรื่องคลิปล้วนๆสักครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะคะ